สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีแล้วครับ ใช่ใช่ใช่ผมสวัสดีแล้ว มาพบกับผมเกม Monster Super League จากค่ายอะไรก็ไม่รู้นะครับ LOS นะ วันนี้ครับผมก็โหลดจาก QOAP นะครับ ก็จะมาดูเนื้อเรื่องกันนะครับ แต่ผมเล่นไปสักประมาณนานแล้วแหละสักเลเวล8แล้วฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ดูนะ โอเค ผมต้องเล่นตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ เพราะตอนที่ผมถ่ายไปแล้ว ผมถ่ายถึง 16 นะครับ แล้วมันก็อัปเดตลงไม่ได้ไง ก็ต้องถ่ายอีกเป็นอันที่ 14 แล้วไอ้ที่ 14 ตอนนั้นผมกดตรงรูปภาพตัวเองแล้ว มันกดปุ๊บมันหายไปเลย โอ้จริง ผมพูดจริงๆนะ เห็น monster อย่างนี้ก็เป็นเกม monster นะครับ Monster Super League นั่นเอง ก็คือจะไฟกับคนอื่นครับ ผมก็มี monster 3ดาวอยู่เยอะเลยนะครับ แต่มี monster 2ดาวอยู่1ดาวไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ โอเคนะคะ ผมก็จะพูดกับเนื้อหาเกมนี้นะครับ ลืมไปแล้ว ไม่ต้องพูดมั้ง ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ พิมพ์คำว่า Monster Super League โหลดจาก Play Store หรือ QOAPP ก็ได้ ค้นหาใน Google แล้วพิมพ์ว่า QOAPP มันจะเป็นรูปลุงหนวด ลุงหนวด ไม่ใช่ของพี่ไอโตะนะคำเขาเขากลมๆคุงไม่ใช่นะ ใช่นะ เกมนี้นะครับผมก็เล่นได้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับเลเวล8แล้วก็เหมือนกัน ตอนที่ผมถ่ายคลิปไป ไอ้นี้เขาเขียนว่าของขวัญของเพื่อนใช่ไหมครับ คือคนที่ใช้เราไปแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะมาดูคนที่ใช้ผมกันครับ ผมก็จะให้น้องๆดูกันนะครับ ว่าจะซักเท่าไหร่นะครับ มาคนที่แชร์เฮ้ยคนที่รีวิว monster ของผมนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไอ้คำว่าพิเศษเนี่ยมันคือผู้นำนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งเป็นผู้นำนะ ไอ้นี้ครับ ผู้นำครับ มันจะเป็นสีลุงๆครับ ตรงนี้ครับ เป็นไง เดี๋ยวผมตั้งดีๆก่อน เขียวครับ ใส่ไปครับ เขียวครับ ใส่ครับ คุณแน่ใจใช่ไหมที่จะใส่อัญมณีนี้ แน่ใจครับ แน่ใจ 100% อันนี้ก็ต้องใส่อัญมณีครับ คุณแน่ใจใช่ไหมที่จะใส่อัญมณีนี้ ใช่ครับ โอ้ย ไอ ผมมีสีเทาไหมเนี่ย จะบอกนะว่าไม่มี ต้องมีสิ ไม่มีได้ไง สีเทา โอ้ย ไม่มีอ่ะ ว้า ซิงเปะ กระเทียดอไข่โต้นา โอ้โห อะไรกันเนี่ย นะ จะมา คนที่ใช้รีวิวผมกันครับ ตั้งเป็นผู้นำ หรือกดคำว่าที่รีวิวก็ได้ครับ กดคำว่าที่รีวิวก็ได้นะครับ ตั้งเป็นผู้นำครับ ผมเผลอกดผิดครับ หรือจะทำอะไรก็ได้ครับ กดที่รีวิวเลยครับ อุ้ยเนี่ยครับ กดไลค์ได้ อะไร อะไรวะ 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 ผมมาไม่เอาเฮ้ย100เพชรนะจ้า หู อะไรอ่ะ หินแนะนำป้องกันป้องอะไรป้องกัน กดไลค์ได้100เพชร กดไลค์ได้100เพชร โอ้ยคนเดิมนี่ ผมกดไลค์ด้วย กดไลค์ด้วย คุณแนะนำโพสต์นี่แล้ว อะไรของมันเนี่ย คำว่าปล่อยเนี่ยครับ คือปล่อยไปเลยครับ อย่างเช่นนี้นะครับ เราไม่ต้องการปลานี่ ปลาเสฉวน นี่ครับก็กดปล่อยมันไปครับ ปล่อยไปสู่อิสรภาพ มันก็จะหายไปเลยครับ อ๋อ ทำตาน่ารัก คุณได้รับการ นี่ครับ มันก็จะมีนี่ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปดูมันก่อนเลยครับ โอเค นี่ก็จะมีวิธีอัพกงอัปเกรดด้วยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันมาแล้วครับ มันจะอัปเกรดเป็นแบบตอนที่ผมจับได้เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบพวกวัยเด็กอยู่นะครับ วัยเด็กนะครับ แล้วพอที่อัปเกรดได้แค่กลางๆนะครับ วิวัฒนาการ มันก็จะกลายเป็นวัยรุ่น แล้วอัปเกรดเสร็จแล้วร่างสามมันก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ร่าง ตอนที่มันวิวัฒนาการกลายเป็นร่างสองจะเป็นยังไงครับ ไอตัวนี้แหละ อะไรสตาร์ทล็อก ล็อกมากเลยใช่ไหมเล่นกีตาร์ด้วย แสดงว่านายเป็นชาวล็อก ใช่ ผมเป็นชาวร็อก แล้วตอนโตมันจะเป็นชาวร็อกหรือไม่ โอ้โห ไม่ล็อกแล้ว โคตรเท่เลย โอ้โห ล็อก สั่นหัวด้วย ล็อก นี่นายโดนล็อกมาแล้วเนี่ย สั่นหัวด้วย สั่น โอ้ย ลาย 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 ลายนะ อย่า ตรงนั้นก็มีนะ ลายของโทรศัพท์แม่ครับ มันอยู่ใกล้ผมเกิน ค้างคาวไปตัวนี้ครับ มันก็จะเป็นความมืดนะครับ มันจะมีธาตุแสงธาตุมืดด้วยนะครับ แล้วก็ธาตุลมธาตุ มันไม่มีหรอกธาตุลมธาตุไฟ มันมีธาตุไฟธาตุใบไม้ธาตุน้ำ ผมพูดผิด เฮ้ย นี่ไม่ต้องตั้งเป็นคิงดิ ล็อกเลย ไม่ให้ อันนี้ต้องล็อกเพื่อความเสียหาย ต้องล็อกไว้เลยครับ ไม่ให้มันหายไปไหนครับ ล็อกไว้เลยครับ ไอตัวนี้ก็ต้องแนะนำให้ล็อกครับ เพราะผมเคยเจอร่างสามแล้วโคตรโหดเลยครับ โจมตีทีนี่ก็เข้าอยู่นิดหน่อยครับ แต่แพ้ มัน ผมก็ไม่เคยเจอร่างสามมันเคยเจอแต่ร่างสองเนี่ยร่างสองเจอแล้วเนี่ยเป็นไง <laughs> ผมกวนตีนมาก กวนเท้าครับกวนเท้า อย่าพูดคำหยาบใส่เพื่อนครับกวนเท้าครับ ใคร อย่าพูดคำหยาบใส่เพื่อนครับเจ้าปากครวย <laughs> อย่าดิอย่าพูดจบปะ ผมก็จะนำถึงคลิปที่12นะครับโอ้ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยมั้งครับนะไปเริ่มเล่นกันเอาตกอีกแล้วโทรศัพท์ วิธีการเล่นนะครับมันก็จะมีจับเหมือนโปเกมอนเลยแต่มันต้องใส่เหรียญไปครับแล้วก็จับถ้าเกิดมันเด้งออกเนี่ยโอเค ถ้าเกิดมันเด้งออกไปไกลเนี่ยแสดงว่ามันจับไม่ได้ครับถ้าเกิดว่ามันเด้งแล้วกระโดดนะครับแสดงว่าจับได้ครับถ้าเกิดมันเด้งแล้วมันไปนั่นครับกระเด็นไปหาทุ่งหญ้าหายไปไหนก็ไม่รู้ไปหาต่าง ชาติ ต่างภพต่างพิภพไหนนะมันก็จะจับไม่ได้เลย แล้วผมจะพูดยาวเพื่อทำอะไรปะ ทำอะไรวะ ไอ้นี้ของผมก็นั่นนะครับ ผมก็สมัครด้วย Facebook นะคะมันก็จะมีเข้าด้วย ดึงผมตัวเองเนี่ยคิด นะ Google โอเค มันก็จะมี Google กับ Facebook นะครับอันนี้ผมก็เล่นไปแล้ว แต่เลเวลคนน้อยเลยครับอันนี้มันก็คือฐานประลองของเรานะครับแต่ของผมโดนโจมตีโคตรเยอะเลยประมาณ10คนหรือไม่ก็20คนนี่แหละก็เขามีแต่คน มาโจมตีผมครับเลเวลเยอะกันทั้งนั้นเลยบางทีก็เลเวล9เลเวล10เลเวล11เลเวล12เลเวล20เลเวล30โอเคเป็นไง เจ็บใจไหมเจ็บครับ อุ้ยก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้แค่2ด่านโอเคเล่นแค่2ด่าน อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆของผมนะครับที่อยู่ใต้ล่างนะครับเขาเข้ามาหาผมเองครับผมไม่ได้ไปขอรับเขาเลยผมก็ขอรับเขาเนี่ยครับแต่เขามาขอรับขนาดนี้ก็จะนะครับก็ต้องเอามาเป็นเพื่อนสิครับเพื่อให้เป็นตัวช่วยของผมครับที่ผมชนะไม่ได้ก็ต้องใช้เขานะครับเป็นไงความคิดดีว้าวแววแมงวันลอยนี่ครับเป็นไง ผมบอกถูกไหม ธาตุแสงธาตุมืดครับตรงนี้ครับผมวงไปเลยอ่ะเอารูปตัวเองไว้ตรงนี้ก็ด้วยครับตรงนี้ก็ด้วยครับธาตุพืชผมพูดถูกไหม นี่ชนะกันเองครับธาตุพวกนี้ชนะกันเองครับเขาบอก น้องก็อ่านตรงนี้นะครับตามที่รูปตัวเองชี้เลยเนี่ยเนี่ยครับโอเคไหม ผมเกือบกดแล้วไง <sighs> เสียงก็จะหายไปได้ไปกินน้ำก่อนดีกว่านะ เงา ผมขออนุญาตไปกินน้ำก่อนนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ ตีดไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้มันไม่ได้เสียงตีดแล้วผมไม่ได้ไปกินน้ำครับเลาะเล่นนะครับ โอเคครับเพื่อนผมคนที่ดูผมนะครับก็ขอกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอ้โหจบเร็วจังยังไม่ได้เล่นก็พูดก่อนไงไม่ได้เหรอ ได้ <laughs> ได้ครับโอเคได้เนาะ ก็ได้อยู่นะ แต่มันทำไมมันโหลดโคตรช้าจังทำไมพอที่มันไปเล่นหนังบอลนี่โหลดโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว ไอ้นี้ผมก็ทำได้แค่ถึง นั่นนะครับ ถ้าโหลดเราเท่ไหม ผมทำได้แค่ถึง15นะครับเพราะผมยังไม่เป็นทางการรู้ว่าเป็นแล้วเพราะมันลงคอมแล้วช่างเถอะครับ อันนี้ผมก็จำมันเลยครับ ก็ช่างมันครับ โอเค ลุยเลยครับปุ้งปากปิงปิงปุ้งปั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 งปุ้งปิงตามปังไอ้ที่เอาตายเลย เราเพลงตีนี่ตายเลย ก็มันมีแต่ไอ้ที่เหลือ3ตัวนี้ผมอัปเกรดมาเป็นร่าง2นะครับมาถึงตายยากนะครับเนี่ยตายแล้วผู้นำเรา คราวนี้ก็เก่งจังนี่ก็ส่งมาเป็นช็อตๆเลยลายเนี่ยฮะเบื่อจัง ถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการไลน์ผมนะครับ เบอร์อย่างเช่นเบอร์โทรผมนะครับ06260ไม่บอกดีกว่าไม่บอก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 เด็ดขาดก็ไม่บอกไม่บอกเบอร์โทรครับ ผมก็จะบอกชื่อครับชื่อชติมันเซอร์นะครับใต้ล่างคลิปนะครับเอ้ยไม่ใช่ใต้ล่างคลิปมันเป็นชื่อช่องเราเลย เป็นไงชื่อช่องแล้วครับแล้วนั้นก็พิมพ์ว่า หา ID นะครับชื่อช่องSHORTYMOOZMA นะครับผมก็จะเป็นรูปบีเทพบอลนะเป็นหัวหน้าหน่วยที่10ครับไอตัวมันผมขาวอะไอตัวมันเป็นแข็งอะเท่ มันจะอัพถึง12ไหมเนี่ยครับผมกลัวมากกลัวมันจะหายนั่นในค้างโอเคไม่หายครับ ลุยเลยลูกพ่อหมาป่าผมชอบไอตัวนี้มากครับอยากมันตั้งเป็นผู้นำสักครั้งหนึ่ง มาครับ ก็ไม่มีใครพูดความคิดเห็นลงมาใต้คลิปเลยเหรอ ไง มันอะไรกับผมอย่างนี้ได้ไง3/3เหลือตัวเดียวจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยฮะโดนเขาลุมนานโอ้โหอึดมาก อึดครับนี่ ผมคัดจมูกอันนึง โอเคหายคัดแล้ว นะครับสู้ต่อครับไม่รู้หวังว่าจะชนะไหมครับ ถ้าเกิดว่าชนะไอ้นี่ก็ผมก็จะนั่นเลยครับ ผมก็จะจบคลิปเลยครับอันนี้แค่ part 1นะ part 1นะ อันนี้แค่ part 1ไม่ใช่ part 2นะโถยโถโถถังกระลำหำแตก กระมังหำแตก นั่นหมายถึง ไง ไม่ใช่ครับ น้องๆบอกว่าพี่ชักเป้าคืออะไรเหรอชักเป้าก็คือเราเอาว่าวมาครับแล้วเราก็ชักนะครับโอเคจบนะเอาตายเลย เห็นไหมมันคือคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวจะตก โทรศัพท์จะตกครับ ฮะผมก็มี emerald อยู่ นายไม่ต้องกลัวเลยนะเจ้าเงอ ของผมก็งงเหมือนกันแหละ ผมแพ้มันมาโดยตลอดโคตรโง่เลย มีหาตัวดีๆไม่สนด้วยเอาโหเหรียญ ฉันอยากได้เหรียญจังคนข้างนอกนี่ก็เล่นเสียงดังๆเสียงดังถึงนะครับบ้านเฮา โอเคนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย หวังว่าคงจะสนุกนะ บาย